โอ้ ตอนนี้วันนี้เราเกิดที่สวน เรากำลังไลฟ์สดรุ้งกินน้ำ นี่ไม่ใช่ธรรมดา โอ้โหสวยมากเลยค่ะ โอ้โหเป็นวงสวยมากเลยค่ะ ว้าวโอ้ สวยมากสวยมาก โอ้โห เนี่ยความงดงามตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเกิดที่ไหนก็สวย เข้าไปแล้ว โอ้โหสวยมากเลยนะคะ สุดยอดความงามเลย โอ้โหเต็มจอ เป็นครึ่งวงกลมสวยมากเลย ใครไม่ได้แหงนมองดูท้องฟ้าก็มาดูคลิปในช่อง YouTube ของเซรุนะคะ โอ้สวยมากค่ะดูกินน้ำครึ่งวงกลมครึ่งโลกอ่ะสวยมากๆเลย คนถ่ายนี่จะตกวินมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้โหสวยมากเลยอ่ะโอ้โหเป็นครึ่งวงกลมครึ่งโลก โอ้สวยจริงๆเลย ช่วงนี้เขาจะที่เห็นเขาถ่ายรูปลงเฟซก็มีนะคะก่อนหน้าเนี้ยเหมือนแบบว่าภาพวาดเลยอ่ะเหมือนแบบทำเอา สวยจริงๆเลย ตอนนี้กล้องเซรุมนี่มัวไปหมดแล้วนะคะเพราะว่ามันโดนน้ำฝน <laughs> ฝนตกอยู่ด้วยฝนลิน โอ้แต่ก็อยากให้ทุกคนได้ดูทุกคนที่แบบว่าอยู่รถไฟฟ้าใต้ดินไม่เห็นรุ้งกินน้ำอยากให้ได้ดูก็เลยถ่ายคลิปให้ดู โอ้ เขา มือถือเรามัวหมดแล้วเพราะว่าโดนฝน เมื่อก่อนที่มันไม่มีมือถือแบบนี้นะคะไม่มีที่มันถ่ายกล้องได้อะเราเห็นรุ้งกินน้ำเราก็แชร์ไม่ได้นะ ตอนนี้เราเห็นรุ้งกินน้ำเราก็ให้เพื่อนดูด้วยได้ด้วยการถ่ายรูปลงช่องยูทูบ โค้งค่อนข้างเลี้ยวซ้ายนะคะ อันนี้เราเข้ามาถึงหมู่บ้านศุภาลัยวิลล์แล้วนะคะ ที่หมู่บ้านก็เห็นเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะ มันก็แสงมันจะหายอ่ะ สีก็เลยไม่ชัด ถ้ามีแสงสีก็ชัด ที่จอดตรงนี้หลังรถคันนี้ เออ โอเค โอ้ ขอบคุณครับ ไอ้ว่า แป๊บนึง เอาตังค์ให้ อุ๊บ หนูเตรียมมาพอดีเลย ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนดู หายไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ นั่นไง เห็นป่ะ มันจางแล้ว ฝนกำลังตกค่ะ ฝนตกแรงขึ้นแล้วก็ฟ้ามันมืด มันก็เลยไม่เห็น เนี่ยค่ะ เดี๋ยว Sayrung เดินหาดูในหมู่บ้านให้ว่า อยู่มุมไหนของหมู่บ้านถึงจะเห็นรุ้งกินน้ำ ตอนนี้ Sayrung ลงจากวินมอเตอร์ไซค์แล้วนะคะ กำลังเดินหาดูวิวในหมู่บ้านว่า ตรงไหนที่จะเห็นรุ้งกินน้ำได้ชัด เพราะว่าตอนนี้คือฟ้ามืดค่ะ ฟ้ามืดแล้วมันจะเห็นรุ้งกินน้ำไม่ชัด เดี๋ยวนะ นี่ไง สวยมากเลย หลบรถก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหม นี่คือต้นโพนทางนี้นะ เดี๋ยวไล่ไปดูนะ ดูนั่น นั่น มันเป็นโค้งเห็นปะ เออ ด้านนู้นเริ่มไม่ชัดละ เพราะว่าฝนตกค่ะ นี่เห็นไหม ฝนตกฟ้ามืด ด้านนี้เริ่มไม่ชัดละ ชัดแค่ครึ่งเดียวเห็นไหม สวยมากเลยค่ะ วันศุกร์ที่ 2 กรกฎาคม 2564 ฝนถล่มที่สีลมแรงมาก Sayrung กลับมาถึงที่ศุภาลัยวิลล์รัชดาลาดพร้าวเนี่ย ฝนกำลังรินๆ นะคะ แล้วก็ได้เห็นรุ้งกินน้ำสวยมากเลยค่ะ อยากแชร์ให้ทุกคนได้ดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ให้ Sayrung ด้วยนะคะ Sayrung มีสิ่งสวยงามและสิ่งสร้างสรรค์มาฝากทุกคนเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ